สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็ เอาตัวปั่นมาลองเนาะตัวนี้ตัวปั่นผมทำรอบใหม่นะครับ ก็คือ รอบเดิมเนี่ยมัน ยังไงอะมันก็จะพอดีของเขานั่นแหละนะครับ แต่สำหรับผมนี่คือว่าเราอยากได้รอบที่มันจัดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เดินโลนะครับใส่สโล3นะครับเกียร์ตัวปั่น500นะครับ เดี๋ยวดูรอบที่ว่ามันจะหยาบขนาดไหนนะครับ เพราะของเดิมนี่รอบมันจะช้านะครับจะช้าคือรถเนี่ยตัวรถยันมาเราสังเกตดูง่ายๆนะครับ เหมือนไอ้รอบ PTO ที่ตัวรถเนี่ยมันจะช้ากว่าคูโบต้าเขานะครับ ฮะ เป็นไง
หายถอดกระสีออกแม่ด้วย
ไม่เอา ไปนี่เนี่ย
โอ้ปั่นยากที่ไหนอย่างเงี้ยตายเลยปั่นเสียเวลา
มันเป็นไงมันละเอียดไหม
เสียเวลาไปเอาแจมาถอดนะ
ไม่ต้องถอนักแม่เขาปั่นกันจน เป็นไงรอบมันได้ไหมน่ะ
ได้
พอแล้วเหรอ ไม่ต้องทำใหม่แล้วไง ไม่ต้องทำรอบใหม่แล้วเหรอ
ต้องมั้งใช้ได้เนี่ย
ประมาณเนี้ยนะ
แล้วมันปั่นดีกว่า YM อยู่อะ
ฮะจริงอ่ะ
YM ไปไม่ไหวแล้ว
ความร้อนขึ้นไหมน่ะ
ขึ้นด้วยเนี่ย
น่ะมันปกติไหมน่ะ มันอ่ะ ดูรับรอบนะครับเนี่ย ผมก็ว่ามันก็ พอได้ระดับนึงนะเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะปั่นอยู่รอบ700นะครับถ้าเป็นเฟืองเดิมของมันเนี่ยนะครับ ก็คือว่าผมจะอยากจะให้ ปั่นรอบ500เนาะเพราะว่า700เนี่ยมันจะกินแรงเครื่องไม่หน่อยนะครับเนี่ยดูครับโอ้โหพอได้ครึ่งหน้าแข้งกันนะครับเนี่ย คือนานี่มัน เนี่ยฟางก็ไม่ได้จุดนะครับเนี่ย มันเข้าไว้ปะเนี่ย <laughs> ฟางเยอะนะครับเนี่ย โอ้โห มาเดี๋ยวรอดูนะครับว่า มันจะ work ไหม นะครับก็จากเดิมนะครับสเตอร์บนเนี่ยมันก็น่าจะอยู่11ฟันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ย อันนี้ผมทดเอาไป12นะครับ ก็ต้องต่อโซ่ไม้ครึ่งข้อ นะครับ นี่เดี๋ยวช่างหนูเนี่ยเขาจะแปลงใหม่อีกจะไม่ถูกใจนะครับ เพราะว่าช่างหนูเขาเป็นตัวปั่นของตาช้าง ทำรอบเท่ากันเลยนะครับแต่ของเขามันเป็นยันมา YM เนาะ เขาก็ บอกว่ารอบมันเหมือนว่ามันยังไม่จัดเท่าไหร่ ก็คือจะปั่นรอบ500เท่ากันนี่แหละนะครับ ก็เลยจะทดตัวล่างเพิ่มอีก ให้เล็กลงนะครับ เพื่อให้มัน ละเอียดขึ้น บางทีรถมันเดินไวแต่ว่าตัวปั่นมันไม่ทันมันเหมือนไม่ค่อยสวยนะเวลาปั่นนะครับ ลองดูดิ มาแล้ว แหมห่างเหินไม่นาน สำหรับยันมา EF <laughs> อุตส่าห์รอขายว่ามานะครับนี่ โอ้โหซ่อมยับเลยรอไปหลายตังค์นะครับนี่ ก็ตอนนี้เรื่องปัญหาเพลาหน้านะครับจบแล้วนะครับสำหรับรถผมนะครับเพราะว่าใส่ยางหลังให้ใหญ่กว่ายางหน้านะครับให้มันเร็วกว่ายางหน้าคราวนี้มันจะไม่ค่อยหลุดนะครับสำหรับ เฟืองล้อหน้านะครับ ดูสังเกตล้อหน้านะครับมันจะหมุนไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับ เป็นไงอ่ะ มันเหมือนไอ้ YM อ่ะ ไอ้ YM มันอืดเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ
YM ไปคืนแล้วเนี่ย
ฮะ
เอา YM ไปคืนแล้ว
มันเป็นไงอ่ะ
YM มันไปไม่ได้อะวะ
ทำไมมันเรื่องมันกดลึกอย่างนี้ไม่ได้
มันเนี่ยมันอืดว่ะ
เหรอนี่อืดไหม
แต่ถ้ารอบไม่ YM ถ้ารอบไม่ได้นะอืด
นี่อืดไหม
ไม่ใช่ไม่อืดนะ E แต่ว่า EF อ่ะรอบปั่นมันช้ากว่าเกียร์ปั่นนะ
ขอช้างรถแกอีก
ใช่เกียร์ปั่นช้ากว่า YM
เอาแล้วมันทำไมรอบมันก็ยังพอได้เลย
YM ถ้าข้ามก็ต้องข้ามไปเลย
เหรอ
เร็วจี๊ดไปเลยกันนะ ใช้ได้
ความร้อนขึ้นเท่าไหร่นะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
ปกติมันอย่างนี้ไหม
ขึ้นนี่ว่ะเมื่อก่อนใช้ไม่ขนาด
อ้าวแล้วมันร้อนได้ไง
ฮะ
มันเป็นที่เกแล้วความร้อนเปล่า
ไม่ใช่เหรอ ไม่ผิดปกติอะไรแล้วน้ำดันเปล่าได้ดูไหมน่ะ
น้ำไม่แห้ง พอเปิดหม้อน้ำมันก็เต็มเหมือนเดิม
ไม่ไหนปัญหา
จังหวะฉันปั่นอืดแล้วก็ปั่นแบบเนี้ย
ถ้ามันอืดอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ประมาณครึ่งขนาดนี้เนี่ย
เมื่อวานมันขึ้นไปนี่เลยเด้อ
ยังไงก็ไม่ถึงแดงแล้ว
เนี่ยประมาณเนี้ย ครึ่งของครึ่งอ่ะ
หลบแดงเลยเหรอ
ครึ่งของครึ่งอ่ะ ร้อนอ่ะ แต่อืดเมื่อวานอ่ะอืดแบบ โหลดระดับไปมั่งผ่อนอยู่นั่นเองอ่ะ เจอดินมันเหนียวอ่ะ
นี่ก็ตึงเนี่ย
เหรอ แล้วปั่นรอบ700เลยอ่ะ
โอ้700เลยเหรอ
เอาลองดูก่อนเนี่ย
700ความร้อนยิ่งขึ้นหนักเลย
เอาลองดู อาจจะรอบ700ละเอียดไหม โอ้ยกระเด็น นี่ครับรอบ700นะครับโอ้โหกระจาย <laughs> ตอนนี้ดินกระจายอีกสักพักเครื่องกระจายนะครับ <laughs> โอ้โห เนี่ยรอบ700มันผมชอบนะความละเอียดของมันนะครับ เป็นไง โอ้โห เอาเดี๋ยวดูรอบ700นะครับเนี่ย ละเอียดโอ้โหเร็วมากรถบัสนะครับ เดี๋ยว โอ้โห เนี่ยไปละเอียดเลยนะครับนี่ เข้าเด้อไม่ใช่ไม่เข้านะครับเนี่ย แต่อีเนี่ยรอบ500ดูนะครับเนี่ย คนละแถวเลยนะรู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมชอบรอบ700มากกว่านะเวลาปั่นนะเพราะว่ารอบตัวปั่นมันช้าแล้วมัน เหมือนฟางมันไม่หมกนะครับ ลักษณะนะครับ แต่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถามว่าเข้าไหมเข้านะครับเนี่ยแต่ว่าฟางอะไรมันก็ดูดีกว่าอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็พอดีรับงานปั่นนาเข้าไว้ลูกค้าไปตามที่อู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ แต่ตอนช่วงนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะที่ว่าอยากจะทำเครื่องเนาะช่วงนี้งานเงียบมากนะครับ จากราคาข้าวไม่ค่อยดีนี่โอ้โห ผลกระทบ เยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่เราคนเดียวเนาะคนอื่นก็เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะทำเครื่องกับเบอร์โทรนะครับ 0873127989 นะครับ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ